สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดแกงปลาใส่ผักกะแยงแซ่บๆ แล้วก็ใส่แม่เป้งนำนิดนึงนะครับผม เครื่องเฮาก็สิบ่มีหลายหรอกครับ มีปลา มีตะไคร้ มีข่า มีพริก แล้วก็ผักกะแยงนะครับผม แล้วก็แม่เป้งนะครับผม ได้มาจากบ้านแต่โดนนะพี่น้อง ก็ได้เอามาใส่นำกันแซ่บๆ อันดับแรกเฮาก็สิตั้งน้ำให้มันเดือด แล้วก็สิใส่ข่าตะไคร้ที่เฮาตำละเอียดนะครับ ผักละเอียดเราใส่ลงไป แล้วก็ใส่มะขามเปียกอีกนิดนึงนะครับผม หลังจากนั้นเฮาก็สิรอให้น้ำมันเดือดมันสุกเข้าเครื่องจักหน่อย เฮาจั่งสิเอามะขามเปียกที่เฮาใส่ไปนั่นตักออกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เปรี้ยวเกินไปนะครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาตักเสร็จแล้วนะครับผม เฮาก็สิเอาเนื้อปลาลงไปนะครับผม ปลาสิสับเรียบร้อย ล้างน้ำเกลือเรียบร้อย สะอาดสะอาดพี่น้อง บ่คาวแน่นอน ใส่ลงไปนะครับผม ใส่ไปให้เบิดเลย มีเท่าใดก็ใส่ไปนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็สิรอให้เนื้อปลานะครับผม มันสุกคักๆ นะครับ ปิดฝาหม้อไว้ หลังจากสุกแล้วเฮาก็สิใส่บักพริกที่เฮาตำนะครับผม ใส่ลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อความเข้มข้นนะครับผม แล้วก็สิใส่เกลือลงไปนะครับผม ดับคาวนะครับ ให้มีความเค็มนิดนึงนะครับ ใส่ผงนัวนะครับลงไปนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับนิดนึงนะครับ เพื่อความนัว แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึงเพื่อความเข้มข้นนะครับผม หลังจากที่เฮาใส่เครื่องไปเรียบร้อย เฮาก็สิโคเล่ โคเล่ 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 ให้มันเข้าเครื่องกันนะครับผม หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่แม่เป้งนะครับผม ที่มีนิดนึงมาจากบ้านนั่นแหละ ใส่ลงไปนะครับ โคเล่ โคเล่ ให้มันเข้ากันนะครับ สีสันเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้สุกนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็สิใส่ผักกะแยงนะครับ ที่เฮาซื้อมาจากตลาดนั้นลงไปนะครับ มีหลายก็ใส่หลาย มีน้อยใส่น้อยนะครับ เพื่อความส้มเปรี้ยวนิดนึงนะครับผม หลังจากที่สุกเรียบร้อยนะครับผม พี่น้องเอ้ย สีสันเป็นตาแซ่บครับผม ต้มปลานะครับ แกงปลา ต้มปลาใส่ผักกะแยง ใส่แม่เป้งนิดนึงนะครับผม เพื่อความแซ่บนะครับผม เป็นไดครับพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บครับ กลิ่นหอมทะลุหน้าจอโทรศัพท์เลยพี่น้อง เบิ่งครับ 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 ป๊าด ไปพี่น้อง พร้อมสแต็ก สวัสดีพี่น้องป้องปายอีกแล้วนะครับผม มาพี่น้อง กินข้าวนำกันกับต้มปลาใส่ผักกะแยงนะครับผม ผักกะแยงกะถืกตักไปกินแล้วพี่น้อง เบิดแล้ว บ่หลายใหญ่ห่าง แซ่บ ใส่แม่เป้ง กินกับแจ่วปลาร้าเฮาก็ แซ่บครับผมพี่น้อง แซ่บแซ่บ เบิ่งเนื้อปลาเฮา เพิ่นว่าปลาซื้อมาแหละครับ แต่ว่ามันเป็นปลาคอง ข้าวเหนียว 5 บาทเฮาก็ เดี๋ยว จ้ำกับน้ำ เลี่ยงจักหน่อย ที่ลอง โอ้ กรอบพี่น้อง กรอบ เบิ่งหัวปลาเฮาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เพิ่นผ่าเคิ่งเลยเนี่ย อันบ่ผ่าเคิ่งนี่ หัวใหญ่เด้ แจ่วปลาร้ายายสด แซ่บแซ่บ ผักกะแยงเฮา อาจจะเป็นผักกะแยงเพิ่นปลูกเนาะ ถ้ามันเป็นผักกะแยงอันที่มันเกิดตามธรรมชาตินำบ้านเฮานี่ โอ้ย พี่น้อง แซ่บ หอม หอมแฮงกว่านี้ ตอนแรกเพิ่นก็ว่าปลาไข่พุ้นเด้ ปลาช่อนตัวนี้ไข่ว่าซั่น ผมก็เอามาแล้วมันก็บ่ไข่พี่น้อง ถ้าก็บ่เป็นหยังดอก ใส่มือแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหน้าคือเก่า